Plasma Quad Connect เทคโนโลยีฟอกอากาศประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์เสริมสำหรับติดตั้งกับเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric ระบบอินเวอร์เตอร์ ตัวช่วยสำคัญที่ทำให้คุณมั่นใจว่า ปลอดภัยจากสิ่งปนเปื้อนในอากาศที่ส่งผลกับสุขภาพ ด้วยความเย็นสบายที่มาพร้อมคุณภาพอากาศบริสุทธิ์ Plasma Quad Connect สำหรับเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ เหมาะกับที่พักอาศัย อาคารสำนักงาน หรือสถานที่ที่มีผู้คนเข้าออกบ่อยๆ ด้วยรูปแบบการติดตั้งที่ไปพร้อมกับเครื่องปรับอากาศได้เลย การติดตั้ง Plasma Quad Connect เข้ากับเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนขนาดใหญ่ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim รุ่นฝังในฝ้าเพดาน กระจายลม สี่ ทิศทาง พี แอล วาย Series ระบบอินเวอร์เตอร์ มีขั้นตอนการติดตั้ง ดังนี้ ก่อนการติดตั้ง ช่างจะต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ที่มีในกล่องให้ครบถ้วน และศึกษาคู่มือการติดตั้งที่ให้มากับตัวเครื่องเพื่อความถูกต้องและปลอดภัยสูงสุด ขั้นตอนการเตรียมเครื่องตัวในก่อนการติดตั้ง Plasma Quad Connect ปิดเบรกเกอร์และแหล่งจ่ายไฟก่อนทุกครั้ง ถอดตะแกรงหน้ากากออก โดยกดที่ตัวล็อก และถอดสาย safety เพื่อถอดหน้ากากของตัวเครื่องออก จากนั้น คลายสกรูยึดฝากล่องแผงควบคุมออกทั้งสองตัว และสไลด์ไปทางด้านซ้ายมือ แล้วถอดออก จากนั้นถอด connector ซี เอ็น เก้าสิบ ที่เชื่อมต่อตัวรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลออก คลายสกรูยึดมุมหน้ากากที่มีตัวรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลออก แล้วค่อยๆดึงสายเชื่อมต่อออกจากจุดรัด คลายสกรูยึดมุมหน้ากากออกทั้งสามมุม แล้วถอดออก แล้วถอด connector ซี เอ็น วี ออก ถอดสกรูที่ยึดหน้ากากกับตัวเครื่องหลักทั้งสี่มุม ปลดตะขอแขวนสำหรับติดตั้งหน้ากากชั่วคราวออกทั้งสองฝั่ง แล้วยกหน้ากากออกจากตัวเครื่อง ขั้นตอนการติดตั้งชุด Plasma Quad Connect เข้ากับเครื่องตัวใน ยึดสกรูสองตัวพร้อมแหวนรอง โดยยึดที่ตำแหน่งมุมท่อน้ำทิ้งและมุมตรงข้าม ยกตัวเครื่อง Plasma Quad Connect ขึ้นติดตั้ง โดยต้องใช้ช่างสองคนยก จัดทิศทางให้กล่องแผงควบคุม Plasma Quad Connect อยู่ตรงข้ามกับกล่องแผงควบคุมเครื่องตัวใน จากนั้นแขวนตัวเครื่อง โดยใช้รูแขวนชั่วคราว แขวนเข้ากับสกรูที่ยึดไว้ชั่วคราว จากนั้นขันสกรูยึด Plasma Quad Connect เข้ากับตัวเครื่องให้แน่นทั้งสี่มุม ร้อยสายไฟผ่านบูชแล้วรัดด้วยแคมรัดสาย เชื่อมต่อชุดสายไฟและสายกราวเข้ากับตัวเครื่องหลัก โดยสายสีแดงเชื่อมต่อกับ เอส หนึ่ง สายสีขาวเชื่อมต่อกับ เอส สอง สายสีเขียวแถบเหลืองเชื่อมต่อกับจุดยึดสายกราว ร้อยสายสัญญาณของ Plasma Quad Connect ผ่านบูชแล้วรัดด้วยแคมรัดสาย เชื่อมต่อเข้ากับคอนเนคเตอร์ ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ห้า บนแผงวงจรควบคุมของตัวเครื่องหลัก ประกอบขายึดเข้ากับตัวเครื่อง Plasma Quad Connect ขันสกรูยึดให้แน่น ติดตั้งให้ครบทั้งสี่มุม ยกหน้ากากขึ้นติดตั้ง โดยใช้ตะขอเกี่ยวสำหรับติดตั้งหน้ากากชั่วคราว เกี่ยวเข้ากับจุดแขวนบน Plasma Quad Connect ทั้งสองฝั่ง ขันสกรูยึดหน้ากากเข้ากับ Plasma Quad Connect ทั้งสี่มุม เชื่อมต่อสายคอนเนคเตอร์ของมอเตอร์บานสวิงเข้ากับแผงวงจรตัวเครื่องหลัก ร้อยสายผ่านบูช เชื่อมต่อกับคอนเนคเตอร์ ซี เอ็น วี ติดตั้งมุมตัวรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลโดยให้หลีกเลี่ยงมุมท่อน้ำทิ้งและมุมท่อสารทำความเย็น เชื่อมต่อสายสัญญาณที่คอนเนคเตอร์ ซี เอ็น เก้าสิบ เข้ากับแผงควบคุมหลัก ปิดฝากล่องแผงวงจรควบคุมของตัวเครื่องหลัก และขันสกรูยึดให้แน่นทั้งสองตัว ใส่ฝาครอบมุมหน้ากาก และขันสกรูยึดให้แน่นทั้งสี่มุม จากนั้นใส่ตะแกรงหน้ากากเครื่องตัวในกลับเหมือนเดิม ทดสอบการทำงานโดยเปิดเบรกเกอร์ เปิดเครื่องปรับอากาศ Plasma Quad Connect สำหรับเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ระบบอินเวอร์เตอร์ รุ่นฝังในฝ้าเพดาน กระจายลม สี่ ทิศทาง พี แอล วาย Series จะทำงานเมื่อเปิดเครื่องปรับอากาศเท่านั้น Plasma Quad Connect เทคโนโลยีฟอกอากาศคุณภาพสูงที่เพียบพร้อมทั้งคุณสมบัติในการฟอกอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ด้วยการดูแลที่ไม่ยุ่งยาก เพียงถอดตลับฟอกอากาศออกมาล้างทำความสะอาด ตามระยะเวลาที่กำหนด และสามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric ผู้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นสูงของเครื่องปรับอากาศ เราคิดค้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งมอบสายลมเย็นแห่งสุขภาพ พัฒนาเพื่อตอบโจทย์สภาวะการปัจจุบันอยู่เสมอ เพราะเราเชื่อว่า เทคโนโลยีที่ดีจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความสุขให้กับผู้คนทั่วทุกมุมโลกอย่างยั่งยืนตลอดไป